จ้าหนู มาเที่ยวปราสาทค่ะ
จ้าเที่ยวคนเนี้ย
โอ้มีฟรี Wi-Fi ด้วย
จ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดียามเช้าณต้นลำเจียด อันนี้ก็คือต้นลำเจียดนะคะที่ปราสาทภูมิโปนนะคะ ต้นลำเจียดต้องมนตำนานเนียงเดาะทมนะคะ นี่ ตำนานเนียงเดาะทมนะคะ ด้านหลังของ yasothara นะคะ ก็จะเห็นปราสาทภูมิโปน นี่คือปราสาทภูมิโปนนะคะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมระดับโลกของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นปราสาทที่มีความเก่าแก่นะคะมากที่สุดของประเทศไทย ที่ปราสาทภูมิโปนแห่งนี้นะคะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่าง อย่างเช่น ตลาดชุมชนนะคะ ในการบริการพวกเรายามเช้าเดี๋ยวคุณแม่ๆเนี่ยก็จะเริ่มเอาดอกไม้เอาธูปเทียน เอาสิ่งสักการะบูชามา แล้วก็จะมีการขายนวัตกรรมชุมชน หรือจะมีขาย ขนมข้าวต้ม บริการด้วยนะคะ แล้วก็ต้องมนนะคะตำนานเนียงเดาะถมต้องมนนี้คือต้นลำเจียดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้ในตำนานนะคะ เป็นต้นไม้ที่ปรากฏในตำนาน แล้วเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็จะเห็นต้นตะเคียนขนาดใหญ่มาก มีอายุมากกว่า 300 ปีนะคะ เนี่ยต้นใหญ่มากเลยนะคะ ก็มีผู้คนเข้ามากราบไหว้บูชา นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องต้นลำเจียดก่อน ปกติต้นลำเจียดเป็นดอกไม้โบราณ เรียกว่าดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีความหอมนะคะที่ละมุนตลอดจนถึงต้นลำเจียดเนี่ยนะคะ มีตำนานพ้องกันกับปราสาทภูมิโปนนะคะ โดยมีเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งได้อธิษฐานเสี่ยงทายว่าการจากไปในครั้งนี้นะคะ ถ้าได้กลับมาอีกหรือได้ประสบพบเจอกับคนรักนั้น นะคะ ที่จะได้กลับมาครองคู่กัน ก็ขอให้ต้นลำเจียดเนี่ยนะคะได้ออกดอกบานสะพรั่ง แต่ถ้าไม่ได้ตามที่ตนเองพึงปรารถนาก็อย่าให้ต้นลำเจียดนี้นะคะ ได้มีดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ จากนั้นมาต้นลำเจียดต้นนี้ก็ไม่ปรากฏมีดอกบานสะพรั่ง เพราะโดยธรรมชาติต้นลำเจียดเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเขาจะออกดอกเยอะมากแต่ละต้นนะคะ แล้วก็ต้นลำเจียดเนี่ยดอกลำเจียดเนี่ย เราจะเอาไปนมัสการสักการะบูชาหรือเอาไปเป็นเครื่องไหว้นะคะ เป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่หอมมากนะคะ ยิ่ง แห้งยิ่งเกรียมนะยิ่งหอมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดอกไม้ที่ มีคุณค่าอย่างมากเลยนะคะ ก็มาปรากฏอยู่ในตำนานเนียงเดาะทมนะคะ ต้นดอกลำเจียดนะคะ ต้นไม้แห่งมนตรานั่นเอง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพา ทุกคนนะคะมาเที่ยวปราสาทภูมิโปนกันในยามเช้านะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เดี๋ยว ขอ เซตระบบนิดนึงนะคะ พาทุกท่านนะคะมาชมบริเวณ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำบริการเราด้วย เป็นห้องน้ำที่ถูกสร้างใหม่ แล้วก็ดีมากเลย อันนี้ก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ